สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการแชร์ VROOM นะครับ แชร์หน้าจอพวก เดสก์ท็อปอะไรพวกนี้ครับผม ก่อนอื่นก็เดี๋ยวอธิบายก่อนนะว่า อันนี้จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ของอีกคนหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ของผม อันนี้ก็อันนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ของพี่เลียม อันนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ผม จะแสดงให้จะ อธิบายที่เครื่องพี่เลียมนะครับว่า วิธีการแชร์พวก เดสก์ท็อปหรือพวกอะไรพวกนี้มันมันมันจะแชร์ยังไง ก่อนอื่นก็คืออ่าเวลาเราใช้งาน VROOM ใช่ไหม มันจะมีไมค์ให้ปิดกับวิดีโอให้ปิด <coughs> ปกติเราก็ ปิดวิดีโอตัวนี้ก็คือปิดกล้องแคมเมราปกติเขาก็คงไม่ไม่ได้ใช้งานอะไรกันเท่าไหร่ ส่วนมากก็อาจะ ปิดไมค์แต่ไมค์ที่นี้คือคือปกติโดยปกติมันมันก็ไม่ได้เลือกไมค์หรอก แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเราเสียบพวก วิดีโอหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรวิดีโอเว็บแคมหรือว่าไอ้พวก interface หรืออะไรพวกเนี้ยจริงๆมันอ่านค่าพวก interface ได้นะอย่างยกตัวอย่างเช่นไอ้ตัว เนี้ยผมเอาค่าเสียงมาจากตัว มิกเซอร์ครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กที่เราเปิดใช้งานปกติมันก็เอาเสียง default มาจากไอ้ตัวโน้ตบุ๊กอะไรก็จากไมค์โน้ตบุ๊กก็เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรแต่ว่าอธิบายให้รู้เฉยๆว่ามันสามารถเสียบ sound card ด้านนอกได้อ่ะโอเคทีนี้วิธีการแชร์ภาพแชร์วิดีโอเนี่ยมันจะมีวิธีการแชร์อยู่สองวิธีเดี๋ยวผมแชร์ที่ที่ที่เครื่องผมให้มันไปแสดงที่เครื่องพี่พี่เลียมแล้วกัน อ่ะ ก็คือหนึ่งก็คือแสดงหน้าจอทั้งหมด อันนี้ก็คือแสดงหน้าจอนี่ก็คือไม่ว่าอะไรที่มันขึ้นอยู่หน้าจอเราอ่ะมันจะไปขึ้นแชร์ให้คนอื่นเห็นทั้งหมดนั่นแสดงว่าอันนี้มันก็อันตรายตรงที่อ่า อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราเปิดไลน์หรือเปิดอะไรทิ้งไว้ใช่ไหมเราก็ควรที่จะ off ไลน์ off เฟซอะไรให้มันหมดเพราะว่าถ้าเกิดมันมีเด้งอะไรขึ้นมาอาจจะมีคำไม่สุภาพหรืออะไรมันคนอื่นเขาก็จะสามารถมองเห็นได้อ่ะแล้วก็วิธีที่สองวิธีที่สองนี่ก็คือเลือกเฉพาะบางโปรแกรมเอาไปโชว์ อันนี้ก็คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดไม่ค่อยเข้าใจเรื่องระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาแชร์หรือเวลาแบบมันจะติดติดขัดขัดหน่อยแต่ว่าอันนี้มันก็ปลอดภัยตรงที่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้ select เลือกมันพวกเนี้ยมันจะไม่ไปโชว์ที่อ่าให้คนอื่นเห็นไม่มันจะไม่โชว์สกรีนที่คนเห็นอย่างสมมติว่า ผมเลือกอ่าโชว์ โปรแกรมเนี้ย Camera ตัวเนี้ยมันก็จะโชว์แค่โปรแกรม Camera ให้ให้ให้คนอื่นเห็นส่วนพวกหน้าจอเดสก์ท็อปไอคอนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่ไม่เห็น อ่าวิธีที่แนะนำอ่าวิธีที่ง่ายที่สุดผมก็จะแสดงอ่าให้ให้ให้ใช้วิธีการแสดงหน้าจอตรงนี้ทีนี้มันก็จะมีปุ่มหนึ่งก็คือแชร์เสียง แชร์ระบบเสียงนี้ก็คืออ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นอ่าเวลาเราเปิด YouTube เปิดอะไรพวกเนี้ยแล้วเราแชร์หน้าสกรีนให้คนอื่นดูเสียงมันก็จะไปด้วยแต่ถ้าเราไม่กดเสียงมันก็จะไม่ไปแต่ว่าปกติเราก็ไม่ได้ใช้เสียงอะไรหรอกอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแชร์ตัวนี้ไปนะกดแชร์ปุ๊บแชร์เสียงไปด้วยก็ได้กดแชร์ คลิกตรงนี้แล้วก็กดแชร์ปุ๊บ อ่า ดังนี้หน้าจอที่ อ่า ที่ อีกคนนึงที่เขาคุยกับเราเนี่ย มันก็จะแสดงแบบนี้ ครับผม แต่บางทีมัน มัน มัน มันอาจจะเป็นหลุมลงไปหรืออะไรลงไปเนี่ย จริงๆมันไปแล้ว เพียงแต่ว่าเรากดพวก YouTube อย่างเงี้ย มันก็ไปหน้า YouTube กดไปหน้าอย่างอื่นก็ไปหน้าอย่างอื่น หรือว่าผมแสดงเต็มจออย่างเงี้ย แล้วมาที่หน้า อันเนี้ย มันจะเป็นหลุมเหมือนมันเกิด feedback แต่จริงๆคนอื่นเขาเห็นนะ อ่า ผมแชร์อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมหยุดแชร์ก่อน มันก็จะมี stop share ตรงนี้ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวแชร์เครื่องนี้ให้ดูดีกว่า ครับผม สมมุติว่า เรามาเลือกแชร์เครื่องนี้ใช่ไหมปุ๊บ คลิกที่ อ่า ตัว เดสก์ท็อปตรงนี้เสร็จแล้วก็กดแชร์ ถ้าเกิดเราต้องการติ๊กให้มันแชร์ audio ไปด้วยก็กดแชร์ไป แต่ถ้าไม่อยาก อ่า แชร์ก็ไม่เป็นไร แต่ปกติเราไม่ค่อยได้แชร์หรอก แต่ว่าถ้าเกิดเรามีการนำเสนอพวกวิดีโอมีเดียอะไรพวกนี้ หรือว่าเปิด YouTube เปิดอะไรพวกนี้ เราก็ควรที่จะติ๊กไว้ก็ได้ แต่ว่าอธิบายให้รู้เฉยๆว่ามันใช้งานยังไง เสร็จแล้วเราก็กดแชร์ออกไป พอกดแชร์ออกไปปุ๊บ เห็นไหม เครื่องตัวนี้มันจะเป็นหลุมออกไป มันจะทำให้เราตกใจว่า เอ๊ะ คนอื่นเห็นหรือเปล่า แต่จริงๆคนอื่นเขาก็เห็นมันเป็น เป็น เป็นฟีดภาพ feedback ออกไปแบบนี้แหละ ทีนี้พอเราจะโชว์อะไรเราก็คลิก สมมติว่าผมคลิก Excel ปุ๊บ อ่า คนอื่นเขาก็จะเห็น Excel แล้วก็นี่คือวิธีการแชร์ วิธีการแชร์สกรีน เราเปิดโปรแกรมเปิดอะไรขึ้นมา อย่างสมมุติว่า อ่า เราเปิดโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย เราเปิด อ่า Edge ขึ้นมา มันก็จะแสดง Edge ให้ ให้คนอื่นเห็นด้วยแบบนี้ อ่า ทีนี้ อ่า สมมุติว่าเราต้องการที่จะหยุดแชร์ใช่ไหม เราก็กด stop ตรงนี้ หยุดแชร์ปุ๊บ มันก็จะหยุด คนอื่นก็จะไม่เห็นแล้ว ก็ตาม ตามเนี้ย คนอื่นก็จะ จะ จะไม่เห็นรูป อ่า ที่เราแชร์ออกไป ทีนี้ อ่า หน้านี้เราก็กลับมา VROOM ก็คุยกันเหมือนเดิม แล้วก็จะฟังคนอื่นไป แต่ถ้าเราจะกดแชร์อีกก็เหมือนเดิม เราก็กดแชร์ตัวนี้ เสร็จแล้วก็คลิก อ่า ที่หน้าเดสก์ท็อปตรงนี้แล้วกดแชร์ปุ๊บ มันก็จะไป มันก็จะเป็นหลุมเหมือนเดิม เป็นหลุมอย่างนี้มันก็จะเป็นภาพ feedback มา แล้วก็พูดไปได้เลย ก็น่าแสดงมัน มัน มัน มันแชร์ไปแล้วแหละ อ่ะ แต่ว่าอย่าลืมข้อควรระวังก็คือเราก็ต้องปิด อ่า ไลน์ ปิด อ่า พวก อ่า โซเชียลมีเดียอะไรให้มันเรียบร้อย เพราะว่าเวลาประชุมหรือว่าเวลาอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นทางการหน่อย สิ่งไหนที่มันเล็ดลอดออกไปมันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้ก็มาอธิบายเกี่ยวกับการใช้ VROOM ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ